ໂອ້ ມາຫາເຫັດເຜາະພີ່ນ້ອງ. ຫາເຫັດລະໂງກບໍ່ໄດ້ ຫາເຫັດເຜາະຕໍ່. ອຸ້ຍ ພູຫຼາຍແທ້ ຫາກະພູນີ້ນະ ວ່າພູຫຼາຍ <laughs> ຫາຍ່າງມາເຫັນພີ່ນ້ອງວ່າພູຫຼາຍແລ້ວ. ຝົນຕົກອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນເຊາະ. ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ພີ້ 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 ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນຖືບ່ວງມາເນາະ ຖືບ່ວງມາ ຍັງໄຄເຮົາຂູດຫາ. ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳເຊາະມັນ ນີ້ ລົດມາແຕ່ພີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຄືກັນພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນເຊາະ ມັນພົ້ນດິນເລີຍ. ແມ່ນບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄືພົ້ນດິນຄັກແທ້. ເສຍດາຍເນາະ ມັນໃຫຍ່ບໍ່ທັນກັນ. ບີບແຕກຊະ.
ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິເມືອ ເຫັນໜໍ່ໄມ້ຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນແໜງມັນຕອນແລກວ່າຊິເອົາມາສັບເບິ່ງ. ນີ້ ອັນນີ້ມີຄົນເອົາກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ໃໝ່ໆ ສົດໆ ໃໝ່ໆ ເລີຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເຫັນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊອກມາບ່ອນນີ້. ອ່ອນຄືຫຍັງແໜງມັນ.
ຫາເຫັດເຜາະ ຫາເຫັດລະໂງກບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ໜໍ່ໄມ້ມາພີ່ນ້ອງ ກັບເຫັດເຜາະ.
ປະມານກຳໜຶ່ງ ໄປພີ່ນ້ອງ แกงเมือดใส่กันจ้ะ หาเห็ดเผาะก็ได้ พอได้กอกได้กำพี่น้อง บ่ได้พอได้กอกได้แกง หาเห็ดละโงกก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็นเขาไปหาเขาว่าได้อยู่ประมาณ ได้อยู่แต่ก็บ่หลาย ก็เลยคิดว่ามันน่าสิออกนั่นแหละ สาวเจ้วเลยไปหา ไปหาก็บ่ได้ซ้ำ เพราะมันออกยังบ่หลายจ้ะ พอฝนหากะตกเองนะ สิถ้าแค่แบบ ถ้าประมาณแดดออกก็พี่น้อง ประมาณ 2-3 มื้อค่อยพาอีกที อันนี้มันยังหา ฝนมันเพิ่งตกใส่เห็นปะ หน่อไม้ก็บ่ค่อยมี คนหาไปก่อนเฮาแหละ แถวเลาะห้วย สาวเจ้วหาแถวเลาะห้วยเอา คนหาก่อน เพิ่นได้แค่ยิบๆ ย่อยๆ ไปพี่น้อง หน่อไม้ไฟไหม้ ตอนแรกว่าสิแกงเที่ยงบ่ได้นี่ แกงบ่ทัน หามาบ่ทันเที่ยงซ้ำ เลยมาแกงนัดแลงเอา เห็ดเผาะก็คืออยากออก
อย่าหยอกนะเมิด ห่วย เวลาเป็นการเป็นงานก็ให้ฮู้แน่
การงานเป็นจั่งใดนะเมิดเนาะ จ้อยพี่จ้อย
เอาแต่ความหลายกว่า
จ้อย หน่อใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ น้ำมาก มื้อนี้สาวเจ้วข้ามทางพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสาวเจ้วสิข้ามไปนา นาอีกฟากหนึ่งแหละ เลาะหาบ่อนทางข้าม เพราะว่าน้ำมันเลิกเด้ น้ำมาก ฝนตกลงมาแฮง สาวเจ้วก็หาไปเลยพี่น้อง เลาะไปตามห้วยไปเลย บ่อนเคยขึ้นน่ะบ่ได้ไป เพราะว่าสาวเจ้วสิเลาะหาหน่อไม้ไปเลยเด้ ก็เลยว่าสิไปหาหน่อไม้ หาเห็ดอีก อยู่ฝั่งหนึ่ง เลยนาเฮาไป แนมหาโลด ไปพ้ออยู่บ่อนหนึ่งพี่น้อง เจอลุงอันหนึ่ง เพิ่นกางมองเพิ่นอยู่ใส่ปลา เพิ่นกางมองใส่ปลาเพิ่นอยู่ เฮ้ย มันตื้นนี่เนี่ยพี่น้อง ก็เลยเห็นว่า เพียงแค่แบบหน้าแข้งเองก็คือสิข้ามบ่อนนี้แหละวะ เพราะว่าย่างเลาะมาเหิงแล้ว มาไกลแล้ว ก็ลงไป มีบ่อนข้ามแล้ว ข้ามไปปุ๊บ ข้ามมาฮอดอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ แนมเบิ่ง อ้าว มันคือมีน้ำสองทางเนาะวะ ຄືມີຫ້ວຍສອງນັ້ນສາມແຍກວ່ະ ມັນຄືແບບຈັ່ງຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮ່ອງມັນຊິມາຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກະຫ້ວຍມັນກະໂຄ້ງມາຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ອອກໄປໜ້ານະ. ສາວເຈວກໍພໍແນມກັບຫຼັງເບິ່ງດີ ອັນທີ່ເຮົາຂ້າມອະ ມັນບໍ່ແມ່ນຫ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືສາວເຈວຍັງບໍ່ໄດ້ຂ້າມຫ້ວຍ ຍັງຢູ່ອີກຝັ່ງເດີມຄືເກົ່າ. ອາໂກຍວ່າ ເປັນຕາແບບຕາໜ່າຍຄັກ ຍ່າງເລາະຫາອີກໄກເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວ່າຊິໄດ້ຂ້າມຫ້ວຍ. ທີ່ຫຼົງດີໃຈວ່າມີບ່ອນນ້ຳຕື້ນໆໃຫ້ຂ້າມແລ້ວ ກໍໄດ້ຂ້າມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເມື່ອວ່າເບິ່ງໄປເບິ່ງມາ ເອົ້າ ຫ້ວຍນີ້ຫວາ ເປັນຮ່ອງ ເປັນບ່ອນແຍ່ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່ອນຮ່ອງ ຮຽກງ່າຍໆຄືຮ່ອງນັ້ນເອງ. ຂ້າມຫ້ວຍທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຂ້າມຫ້ວຍ <laughs> ຫຼົງດີໃຈວ່າໄດ້ຂ້າມຫ້ວຍແລ້ວ. ດຽວສາວເຈວຊິຕຳຜັກບົ້ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ມາປ່ຽນວິທີການເຮັດກັນ ກໍຄືສາວເຈວຊິຕຳ ປ່ຽນຈາກຍອງມາເປັນຕຳມາພີ່ນ້ອງ. ມັນຊິໄດ້ ມັນກໍຊິຂຽວຄັກຢູ່ບໍ່? ກຳລັງເດືອດເລີຍນີ້ ດຽວໃກ້ຊິສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວເຈວຕຳນີ້ແຫຼະ ກໍຊິແກງເລີຍ. ມັນຊິໄດ້ໄປບໍ່ນະ? ແຕ່ຄົນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຂຽວ ຂຽວ ຂຽວຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ຂຽວ. ໂອ້ ນ້ຳຈົນແຫ້ງເລີຍ ເທນ້ຳເກົ່າຖິ້ມ.
ใส่น้ำละย่างลงไปพี่น้อง เว้าผิด บ่ค่อยเคี้ยวปานใดฮะ เพราะว่ามันบ่ส่ำเฮายองเนาะ เฮาตำก็ได้ ใส่ข้าวเบือลงไปพี่น้อง กับเห็ดเผาะใส่ลงไปเลย แกงพร้อมๆ กันเลยจ้ะ ค่อยคนเอาพี่น้อง จ่มอยากกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ได้กินสักทีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สมปากอยากค่ะบัดนี้ ปลาแดกลงไปจ้ะ ตองเบิ่งก่อน เกลือนิดนึงจ้ะ แป้งนัวครึ่งช้อนพี่น้อง ใส่บักบวบลงไปพี่น้อง น้ำข้น ขั้นตอนสุดท้าย ผักขะแยงจ้ะ ใส่ลงไป หอมน่ากินค่ะพี่น้อง เทลงไปบัดนี้พี่น้อง โอ้ เทเบิดเลย เทเบิดเลย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำสาวเจ้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้ะ ถนัดละกัน กินข้าวคนเดียวอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าพ่อกับแม่สาวเจ้วยังคา ยังอยู่นาพุ้นพี่น้อง ถ้าละเข้ามา กินก่อนเพิ่นเลย ฝนจะตกซ้ำตอนนี้พี่น้อง ฝนรินซ้ำ น้ำมันย่างเหนียวๆ เลยพี่น้อง มาแซ่บๆ สาวเจ้วพี่น้อง กินข้าวยามมื้อแลง หน่อไม้ขี้ หน่อไม้ขี้นี่บริจาคเลยพี่น้อง เอาลงทั้งแบบทั้งแหนงแบบนี้เลย ผักยุบบ่มี แกงหน่อไม้จนแล้วนึกออกบ่มีผักยุบพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่มีผักยุบนี่รู้สึกแบบขาดอย่างทุกอย่างไปอะ เห็ดเผาะยังอ่อนๆอยู่เลย ยังน้อยๆ กินแซ่บพี่น้องช่วงนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้แก่กว่านี้ก็คือบ่แซ่บแล้ว สำหรับคลิปแกงหน่อไม้มื้อนี้สาวเจ้วขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วเด้อจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบายพี่น้อง